โรงเรียนบ้านหนองกุงใหม่สามัคคี ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษา กตปน.ทุกท่าน โรงเรียนบ้านหนองกุงใหม่สามัคคี เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 ตำบลโคกล่าม อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์ เขต 1
เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 56 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางรัชนันท์ พิมมา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกุงใหม่สามัคคี
โรงเรียนบ้านหนองกุงใหม่สามัคคี มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างผู้เรียนที่มีทั้งคุณธรรมและปัญญาพร้อมเผชิญความท้าทายของอนาคตอย่างมั่นใจ พัฒนาศักยภาพของนักเรียนทั้งในด้านวิชาการ กีฬา และความสามารถพิเศษอื่นๆ การติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาประกอบด้วยการบริหารงานทั้ง 4 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านการบริหารงานวิชาการ หลักสูตรสถานศึกษา มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ พัฒนาแหล่งการเรียนรู้ทั้งภายในสถานศึกษาและภายนอกสถานศึกษา ในระดับปฐมวัย นักเรียนในระดับปฐมวัยมีทักษะการสร้างงานศิลปะที่สร้างสรรค์ ภาพฉีกตัดปะ การวาดภาพระบายสี และจัดการเรียนรู้บูรณาการ โครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนมีการจัดทำโครงการหรือกิจกรรมที่เกี่ยวกับการพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา และส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา คือ โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และโครงการการจัดการเรียนการสอนโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 มีทักษะอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น สร้างสรรค์ผลงาน การสร้างประโยคและเขียนเรื่องจากภาพ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 มีทักษะการอ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง เขียนเรียงความด้วยลายมือที่สวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย โรงเรียนมีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดีของครอบครัวและสังคม ด้วยกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมเรียนรู้บูรณาการที่หลากหลาย โดยดำเนินตามโครงการดังนี้ 1. กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 2. การสานสัมพันธ์ บ้าน วัด โรงเรียน 3. กิจกรรมธรรมศึกษา 4. กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา 5. กิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตย โรงเรียนมีการส่งเสริมด้านการกีฬา เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกาย และทักษะการกีฬาให้กับนักเรียน รวมทั้งเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดี ระหว่างนักเรียนและโรงเรียน 2. ด้านการบริหารงบประมาณในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองกุงใหม่สามัคคี บริหารการเงินอย่างเป็นระบบ และใช้งบประมาณตามแผนปฏิบัติงานประจำปีที่วางไว้ เพื่อให้การใช้จ่ายเป็นไปอย่างประสิทธิภาพและคุ้มค่า มีการตรวจสอบและติดตามผลที่เคร่งครัด เพื่อให้การใช้เงินของโรงเรียนเกิดประโยชน์สูงสุด การบริหารงานพัสดุและทรัพย์สินของโรงเรียนให้เป็นไปอย่างมีระเบียบและโปร่งใส มีการจัดทำบัญชีวัสดุทะเบียน พัสดุและครุภัณฑ์ ระบบบัญชีการเงินถูกต้องตามระเบียบและเป็นปัจจุบัน และให้ความสำคัญกับการจัดการทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดและตรวจสอบได้ 3. ด้านการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองกุงใหม่สามัคคี ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะและความรู้ของบุคลากรทางการศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนการสอน จัดอบรม และพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ครูมีความพร้อมในการรับมือกับความเปลี่ยนแปลง และความท้าทายในปัจจุบัน 4. ด้านการบริหารงานทั่วไปในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองกุงใหม่สามัคคี จัดสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่ปลอดภัย มีคุณภาพเพื่อให้มั่นใจว่านักเรียนทุกคนจะได้รับการเรียนรู้ในสภาพแวดล้อมที่ดีที่สุด ให้ความสำคัญกับการดูแลและคุ้มครองนักเรียนในทุกด้าน ตั้งแต่การให้คำปรึกษาสนับสนุนด้านสุขภาพจิต จนถึงการดูแลสุขภาพร่างกายของนักเรียน เพื่อให้แน่ใจว่านักเรียนของเราได้รับการดูแลอย่างเต็มที่ ในการบริหารดูแลด้านต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการเยี่ยมบ้านภาคเรียนละ1 ครั้ง โรงเรียนได้มีการดำเนินงานตามหลักนโยบายสุขาดีมีความสุข มีเกณฑ์มาตรฐานในการดำเนินการตามหลัก 5 ส ได้แก่ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงาม การจัดการศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่ดีของโรงเรียน Best Practice ชื่อผลงาน โครงงานน้ำมะนาว มหัศจรรย์สร้างสรรค์งานอาชีพ สอดคล้องกับนโยบายครูสอนดีเรื่องวิชาชีพ เพื่อศึกษาวิธีการทำน้ำยาล้างจาน และสามารถนำออกสู่ท้องตลาดได้ ผลการดำเนินงาน นักเรียนได้ความรู้ที่หลากหลาย สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพ สร้างประโยชน์ให้กับตนเอง และทำให้สถานศึกษามีรายได้เพิ่ม และมีผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเอง โรงเรียนบ้านหนองกุงใหม่สามัคคี ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม และขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ